จอมยุทธสุดโกง ตอนที่2ต้องสอบวรยุทธ์ให้ได้ ในห้องเรียน ฟางผิงสับสนมึนงงใจเต้นไม่เป็นจังหวะ พูดขึ้นมาเหมือนไม่ได้คิดอะไร ช่วงนี้ยุ่งกับการเตรียมสอบเข้ามหาวิทยาลัย ไม่ได้ดูข่าวอะไรเลยนายเล่าให้ฉันฟังหน่อยสิมีเรื่องอะไรน่าสนใจบ้าง เฉินฝานพูดลอยๆ ก็ที่เล่าไปแล้วไงปรมาจารย์หมาทะลวงขั้น8ได้ทำเอาช็อกไปทั้งวงการ เฉินฝานไม่ค่อยชอบเรื่องซุบซิบนินทา มีแต่หยางเจียนที่พูดเก่งไม่เบา ตอนนี้เสียงกริ่งเข้าเรียนยังไม่ดัง หยางเจี้ยนได้ยินคำถามของฟางผิง จึงหันมาคุยเสียงเบา ข่าวใหญ่ที่ได้รับการยืนยันมีไม่มากหรอก แต่ไม่กี่วันมานี้ฉันอ่านข่าวซุบซิบผ่านตามา ก็ไม่รู้ว่าเชื่อถือได้หรือเปล่า ได้ยินว่าไต้ซือหม่าแห่งอาลีอาจจะบรรลุขั้น7กลายเป็นปรมาจารย์แล้ว ปรมาจารย์หลี่แห่งไปตู้ก็ดูเหมือนเตรียมจะปิดด่านทะลวงขั้น8เช่นกัน เขาใช้เวลาทะลวงขั้น7พอๆกับปรมาจารย์หม่าแต่หลายปีมานี้ปรมาจารย์หลี่พัฒนาช้ากว่าปรมาจารย์หม่า จะทะลวงได้หรือไม่ยังคงพูดยาก เออใช่บวกยังมีอีกข่าวผู้ว่าจางมณฑลหนานเจียงของพวกเราใกล้จะบรรลุขั้น7แล้ว ถ้าผู้ว่าจางบรรลุขั้น7ก็ยอดไปเลยนะพวกเราชาวหนานเจียงอ่อนแอมาหลายปี ตอนนี้มีแค่ปรมาจารย์ขั้น7รุ่นก่อนไม่กี่คนนั่งรักษาการ ผู้ว่าจางยังอายุน้อยหากทะลวงสำเร็จก็มีโอกาสจะก้าวหน้าอีกขั้นช่วยกู้หน้าให้หนานเจียงของพวกเรา อีกอย่างก่อนสอบวรยุทธ์ปีนี้เหมือนว่าโรงเรียนของพวกเราจะเชิญรุ่นพี่ที่สอบเข้ามหาวิทยาลัยวรยุทธ์หนานเจียงเมื่อปีก่อนมาพูดบรรยายให้พวกเราฟังด้วย หยางเจี้ยนพูดเป็นน้ำไหลไฟดับด้านฟางผิงกลับรู้สึกว่าตัวเองคล้ายฟังคัมภีร์สวรรค์เสียอย่างนั้น ข่าวซุบซิบที่หยางเจี้ยนพูดส่วนมากจะเกี่ยวกับเรื่องผู้ฝึกยุทธ ใครสักคนสามารถทะลวงขั้นได้ใครสักคนกำลังเตรียมจะปิดด่าน คนที่ถูกพูดถึงฟางผิงเคยได้ยินชื่ออยู่บ้างไม่ใช่แค่คนในแวดวงธุรกิจยังมีวงการบันเทิงกระทั่งแวดวงการเมืองเช่นกัน เท่าที่ฟังจากหยางเจี้ยนฟางผิงรับรู้ได้ว่าผู้ฝึกยุทธนั้นมีหน้ามีตาในสังคมนี้เป็นอย่างมาก ผู้ฝึกยุทธอันดับต่ำกว่าขั้น7หยางเจี้ยนเรียกว่าไต้ซือสูงกว่าอันดับ7นั้นยกย่องว่าปรมาจารย์ นอกจากนั้นผู้ฝึกยุทธที่พูดถึงแต่ละคนก็เป็นคนดังทั้งนั้น ฟางผิงเลยถามออกไปว่าคนพวกนี้แข็งแกร่งแค่ไหน หยางเจี้ยนตอบกลับมาแบบไม่ต้องคิดไม่ว่าจะผู้ฝึกยุทธคนไหนก็สามารถหักพวกเราเหมือนหักตะเกียบได้ทั้งนั้น รอจนเสียงกริ่งดังขึ้นหยางเจี้ยนก็ถือโอกาสยามที่อาจารย์ยังไม่มาเพื่อคุยต่อถ้าสอบเข้าวรยุทธ์ไม่ได้ก็เป็นผู้ฝึกยุทธไปตลอด เป็นข้าราชการหรือนักธุรกิจก็คงไปไม่ได้ไกลถ้าไม่ใช่ผู้ฝึกยุทธไม่มีทางรุ่งเรืองหรอกคำพูดนี้หลุดออกมาฟางผิงก็ชะงักอีกครั้งเฉินฝานที่ไม่ได้เปิดปากตั้งแต่ต้นเอ่ยขึ้นมาอย่างหม่นหมอง อย่างไรผู้ฝึกยุทธก็เป็นเพียงคนกลุ่มน้อยยิ่งไปกว่านั้นสำหรับพวกเราไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจหรือนักการเมืองล้วนแต่เป็นสิ่งที่ไกลเกินเอื้อมไม่มีความจำเป็นต้องสนใจเรื่องพวกนี้ จากบทสนทนาของทั้งสองคนช่วงเวลาสั้นๆฟางผิงก็สัมผัสได้ถึงสิ่งหนึ่ง แต่ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนฟางผิงล้วนรับรู้ได้ว่าโชคชะตาโหดร้ายกับเขามาก ถ้าไม่เป็นผู้ฝึกยุทธไม่เป็นผู้ที่แข็งแกร่งต่อให้มีโอกาสได้กลับมาเกิดใหม่ก็คงเป็นได้แค่คนชนชั้นล่างเท่านั้น สิ่งที่สำคัญคือตอนนี้ฟางผิงสงสัยเป็นอย่างมากตกลงตัวเองกลับมาเกิดใหม่จริงหรือไม่ แม้ว่าหน้าตาของเพื่อนร่วมห้องยังคงเหมือนเดิมชื่อแซ่ไม่เปลี่ยนแปลงรวมทั้งเจ้าพ่อยักษ์ใหญ่วงการธุรกิจชื่อบริษัทยังคงถูกเพงเหมือนเดิม แต่แทนที่ทุกคนจะทำอาชีพเดิมกลับกลายเป็นผู้ฝึกยุทธกันไปหมดเรื่องอย่างอื่นจะเปลี่ยนไปด้วยไหมนะ อยากจะถามอีกหลายเรื่องแต่ตอนนี้อาจารย์เข้ามาในห้องเรียนแล้วทุกคนต่างก็กลับที่นั่งของตัวเองไม่ได้พูดเล่นกันอีก ทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นเรื่องปกติฟางผิงจึงไม่อยากถามซักไซอีก ถ้าถามลงลึกไปอีกกลัวว่าเจ้าเด็กพวกนี้จะคิดว่าเขาเป็นโรคความจำเสื่อมเอาได้ ฟางผิงครุ่นคิดเล็กน้อยก่อนจะฉวยโอกาสที่อาจารย์ไม่ได้สนใจ กระซิบถามเฉินฝาน แถวแถวโรงเรียนของพวกเรายังมีร้านอินเทอร์เน็ตอยู่ใช่ไหม เฉินฝานมองเขาอย่างแปลกใจไปแอวบหนึ่ง แต่ยังคงตอบกลับไป มีสิเมื่อก่อนนายก็ไปร้านหลันเทียนบ่อยๆนี่นา ฟู่วอ ฟางผิงถอนหายใจพยักหน้าไม่พูดอะไรอีกดูท่าบางอย่างก็ยังเป็นเหมือนเมื่อก่อน อย่างชื่อร้านอินเทอร์เน็ตเชยๆก็ยังเหมือนเดิมในเมื่อร้านอินเทอร์เน็ตยังอยู่ ก็หมายความว่ามีหลายอย่างที่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไป หลังจากเลิกเรียนคงต้องไปค้นหาข้อมูลสักหน่อย อาจจะเข้าใจอะไรมากขึ้น เฉินฝานเห็นฟางผิงมีท่าทีราวกับยกภูเขาออกจากกอก เขาจึงเอ่ยเตือนอย่างหวังดี ถึงพวกเราจะไม่ได้สอบวรยุทธ์แต่ก็อย่าเสียใจไปสอบสายสังคมก็มีโอกาสเชิดหน้าชูตาได้เหมือนกัน วันข้างหน้าก็อาจจะมีโอกาสกลายเป็นผู้ฝึกยุทธ การสอบเข้ามหาลัยใกล้เข้ามาแล้ว ไปร้านอินเตอร์ให้น้อยๆหน่อยดีกว่า ฟางผิงพยักหน้าด้วยรอยยิ้มกลายเป็นหนึ่งในสมาชิกคู่หูคนธรรมดาอย่างเช่นเคย แม้ว่าเฉินฝานจะไม่ใช่คนพูดมากแต่ก็ยังคงเป็นห่วงเพื่อนที่นั่งข้างโต๊ะคนนี้ไม่น้อย ทนเรียนคาบเช้าที่เหลือจนจบอย่างลำบากยากเย็น พอเสียงกริ่งดังขึ้นฟางผิงก็เดินตัวปลิวออกไปข้างนอกอย่างรีบร้อน เขาอยากจะไขความสงสัยของตัวเองเต็มทนแล้ว เฉินฝานเห็นฟางผิงเดินออกไปข้างนอกอย่างรีบร้อน จึงวิ่งตามไปถาม นายจะไปกินข้าวหรือไปร้านอินเทอร์เน็ต ร้านอินเทอร์เน็ต รีบกลับมาแล้วกันคาบแรกตอนบ่ายเป็นวิชาของอาจารย์ประจำชั้น ฟางผิงขานรับเพราะตอนนี้พ่อแม่ของเขายังอยู่ที่ทำงาน ตอนกลางวันจึงมักฝากท้องกับร้านข้าวข้างโรงเรียน ไม่จำเป็นต้องกลับบ้าน ถือโอกาสตอนที่มีเวลาว่างในกลางวัน ความอยากรู้อยากเห็นของเขาทำให้แทบอยากจะพุ่งไปร้านอินเทอร์เน็ต จะได้รู้ในสิ่งที่อยากรู้สักที ฟางผิงสาวเท้าอย่างรวดเร็วกวาดสายตามองไปยังสภาพแวดล้อมโดยรอบ เหมือนในความทรงจำไม่ผิดเพี้ยนเมืองหยางเฉิงไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เพื่อนนักเรียนและอาจารย์ก็ดูปกติ ฟางผิงไม่เห็นมีคนเหาะเหินเดินบนอากาศแต่อย่างใด แต่ในทางตรงกันข้ามในโรงเรียนกลับมีคำขวัญปลุกใจและแผ่นป้ายโฆษณาแปลกๆจำนวนหนึ่งโผล่ขึ้นมา เตรียมพร้อมกับการสอบเกาเข่าสอบวรยุทธ์เชิญที่นี่ได้ สู้สุดใจพิชิตสายวรยุทธ์ สอบสายวรยุทธ์มาชิงเต่า คลาสกวดวิชาต่อสู้ของชิงเต่า เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดของท่าน ยาบำรุงปราณ1เม็ดจะทำให้คุณสอบเข้าสายวรยุทธ์ได้แน่นอน อัญประกาศคู่อัญประกาศคู่ หากของแปลกประหลาดพวกนี้ไม่ได้ปรากฏขึ้นในโรงเรียนอย่างโจ่งแจ้งขนาดนี้ ฟางผิงคงจะคิดไปแล้วว่ามีพวกร่างทรงและนักต้มตุ๋นแอบปะปนเข้ามาในโรงเรียน แต่ตอนนี้ทุกคนยังคงทำตัวตามปกติ ฟางผิงจึงเข้าใจขึ้นมาสุดท้ายแล้วนี่ไม่ใช่โลกในความทรงจำของเขา ส่วนจะแตกต่างกันแค่ไหนนั้นยังต้องหาคำตอบกันต่อไป หลังจากนั้น10 นาทีฟางผิงก็มาถึงร้านหลันเทียนที่ไม่ห่างจากโรงเรียนมากนัก ยังคงเป็นกลิ่นอายที่คุ้นเคยป้ายร้านที่คุ้นตา ร้านอินเทอร์เน็ตที่ดูรุ่งเรืองในปีนั้น ยามนี้กลับเหลือเพียงความซอมซ่ออย่างเห็นได้ชัด ตัวอักษร ร้านอินเทอร์เน็ตหลันเทียน นั้นแทบจะมองไม่ออกแล้ว เมื่อย่างเท้าเข้าไปในร้านเคาน์เตอร์หน้าประตูยังคงมีพนักงานหญิงสาวที่ให้ความรู้สึกคุ้นเคยและแปลกหน้านั่งอยู่ เป็นนักเรียนหญิงที่อายุไม่มากนัก ยามนี้มองดีๆอีกที ฟางผิงคิดว่าเมื่อวัยรุ่นสายตาตัวเองคงจะมีปัญหาอยู่บ้าง ก็ถูกคนสวยปานนางฟ้าที่ไหนจะมาทำงานร้านอินเทอร์เน็ตกัน ฟางผิงกวาดสายตามองพนักงานสาวไปครั้งหนึ่ง เขาไม่คิดจะจีบเธอเด็กสาวระดับนี้ไม่เหมาะสมกับการมาเกิดใหม่อย่างยิ่งใหญ่ของเขา แต่เมื่อนึกถึงปรมาจารย์หมา ความมั่นใจที่ลุกโชนของเขาก็มอดดับลงในชั่วพริบตา การเกิดใหม่เป็นเรื่องที่ล้ำค่า แต่สิ่งที่สำคัญคือต้องเกิดให้ถูกที่ เขาแอบคิดอยู่ในใจแต่ฟางผิงไม่มีเวลาแล้วเขากล่าวเข้าประเด็นทันทีใช้คอม1 ชั่วโมงคิดเท่าไหร่3 หยวน พนักงานสาวตอบห้วนๆก่อนจะเอ่ยว่าเป็นสมาชิกหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่ก็สมัครสมาชิกเติมเงิน50 หยวนจะได้ฟรี10 หยวน ฟางผิงเผยสีหน้าเย่อหยิ่งคร้านจะสนใจเธอ เติมตั้ง50 หยวนถึงจะฟรีขี้เหนียวชะมัด อีกอย่างเขาดูเหมือนคอนะมีเงิน50 หยวนหรือไง ตอนที่เรียนหนังสือช่วงเช้าฟางผิงก็รู้แล้วว่าทั้งเนื้อทั้งตัวมีเงิน28 หยวน เงินจำนวนนี้รวมกับค่าอาหารกลางวันถ้าจะเติม50 หยวนก็ต้องมีเงินในกระเป๋าเสียก่อน ฟางผิงควักแบงค์5 หยวนใบหนึ่งออกมา ไม่สนใจโปรโมชั่นของพนักงานสาว ตบลงบนเคาน์เตอร์ด้วยใบหน้ามั่นใจ แน่นอนว่าพนักงานสาวก็ไม่สนใจคนจนอย่างเขาเช่นกัน โยนบัตรสมาชิกชั่วคราวให้เขาหนึ่งใบแล้วก็ไม่สนใจฟางผิงอีก ฟางผิงอยากจะตะโกนคำว่าอย่าดูถูกลูกค้าใส่หน้าหญิงสาวแต่ก็นึกขึ้นได้ว่าไม่ควรมัวมาเสียเวลากับพนักงานร้าน จึงไม่คิดเล็กคิดน้อยกับพนักงานสาวอีก คว้าบัตรสมาชิกชั่วคราวเดินไปที่มุมหนึ่งของร้านอินเทอร์เน็ต มุมหนึ่งของร้านอินเทอร์เน็ต ฟางผิงเปิดคอมขึ้นมาก่อนจะค้นหาข้อมูลที่ตัวเองอยากรู้อย่างกระตือรือร้น แสงไฟสีฟ้าจากหน้าจอสะท้อนกับใบหน้ามืดครึ้มของฟางผิง ถ้าตอนนี้มีคนนั่งอยู่ข้างๆคงจะสัมผัสได้ถึงความผิดปกติของเขา เขาเปลี่ยนสีหน้าไปร้อยแปดพันเก้าบางครั้งดูกระวนกระวายบางครั้งก็ขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน บางครั้งก็สบถออกมาก็ไม่รู้ว่ากำลังตำหนิโชคชะตาหรือด่าว่าใคร หลังจากนั้น1 ชั่วโมงคอมพิวเตอร์ก็ดับลงอัตโนมัติบัตรใช้ครบกำหนดแล้ว ฟางผิงไม่มีใจจะเติมเงินพกเอาความสับสนเลือนรางสาวเท้าออกจากร้านอินเทอร์เน็ตไป ช่วงเวลาที่ก้าวออกมาจากร้านใบหน้าของฟางผิงก็ปรากฏความแน่วแน่ กัดฟันเอ่ยว่าสอบวรยุทธ์ เหมือนกับยังไม่พอที่จะยืนยันความตั้งใจของตัวเอง ฟางผิงกล่าวเพิ่มอีกครั้งว่าต้องสอบวรยุทธ์ให้ได้ ตอนที่3คนจนเรียนหนังสือคนรวยเรียนวรยุทธ์ด้านนอกร้านอินเทอร์เน็ต ฟางผิงใบหน้าเด็ดเดี่ยวแววตาแฝงความแข็งกร้าว ไม่แข็งกร้าวก็คงไม่ได้ หลังจากท่องอินเทอร์เน็ตมา1 ชั่วโมง ฟางผิงก็สรุปเรื่องบางอย่างได้ อย่างเช่นว่าผู้ฝึกยุทธคืออะไร ผู้ฝึกยุทธในโลกปัจจุบันนั้นไม่แตกต่างกับนิยายกำลังภายในหรือภาพยนตร์จอมยุทธในชาติก่อนนัก แค่เปลี่ยนสถานการณ์เป็นปัจจุบันเท่านั้น อาชีพผู้ฝึกยุทธกำลังรุ่งเรืองโชติช่วงในยุคนี้ แม้อาชีพผู้ฝึกยุทธจะเป็นอาชีพที่ใช้ทักษะสูง แต่ก็ใช่ว่าฟางผิงจะต้องสนใจ แต่ในชาตินี้ผู้ฝึกยุทธกลับไม่ใช่อาชีพที่ใช้ทักษะสูงเท่านั้น สิ่งที่มากกว่านั้นคืออำนาจและตำแหน่ง หลักการปลาใหญ่กินปลาเล็กนั้นมีมาตั้งแต่โบราณกาล ก่อนกลับชาติมาเกิดความแตกต่างเช่นนี้ไม่ได้ปรากฏชัดเจนมากนัก ทุกคนก็เป็นคนธรรมดาที่ถูกปืนยิงล้มได้ แต่ในโลกที่เขากลับมาเกิดนี้เต็มไปด้วยผู้ฝึกยุทธความแตกต่างจึงเห็นได้ชัด ก่อนหน้านี้ที่หยางเจี้ยนพูดเรื่องขีดจำกัดของการเมืองและการทำธุรกิจตอนนี้ฟางผิงเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งแล้ว คนทั่วไปจะทำอาชีพอะไรล้วนไม่มีข้อจำกัด แต่ตามกฎหมายใช่แล้วมีกฎหมายที่บัญญัติเป็นลายลักษณ์อักษร ถ้าบริษัทอยากจะขยายธุรกิจออกนอกเมือง ฝ่ายกฎหมายของบริษัทจะต้องเป็นผู้ฝึกยุทธ และถ้าจะขยายข้ามมณฑลอื่นฝ่ายกฎหมายของบริษัทก็ต้องเป็นผู้ฝึกยุทธที่ไม่ต่ำกว่าขั้น4จากข้อมูลที่ฟางผิงค้นเจอในอินเทอร์เน็ต การฝึกยุทธในปัจจุบันแบ่งเป็น9ขั้น ขั้น1ต่ำสุดและขั้น9สูงที่สุด ขั้น4ลงไปนับเป็นผู้ฝึกยุทธระดับล่าง ขั้น7ขึ้นไปนับเป็นผู้ฝึกยุทธระดับสูง และคนกลุ่มนี้จะถูกเรียกว่าระดับปรมาจารย์ อยากจะขยับขยายบริษัทไปเมืองอื่น อันดับแรกฝ่ายกฎหมายของบริษัทต้องเป็นผู้ฝึกยุทธอันดับ4ขึ้นไป ทั้งหากเป็นบริษัทข้ามชาติแม้ว่าจะไม่มีกฎหมายที่แน่ชัดแต่ฟางผิงก็หาในเน็ตอย่างลวกๆแล้วหากไม่มีผู้ฝึกยุทธขั้น7แม้ว่าผลิตภัณฑ์ของบริษัทจะดีแค่ไหนได้รับความนิยมขนาดไหนพอลีพอลามเข้าไปอยู่ในประเทศอื่นภูมิภาคอื่นนั่นแทบไม่ต่างจากการส่งคนไปตาย แม้ว่าในบริษัทจะมีผู้ฝึกยุทธขั้น7ก็ต้องพิสูจน์ความสามารถของตัวเองก่อน อย่างเช่นปรมาจารย์หมาในตอนนี้ ผลิตภัณฑ์ของเพนกวินกรุ๊ปไม่แตกต่างจากชาติก่อนมากนักเน้นไปที่การสื่อสารปัจจุบัน QQ1 ยังคงเป็นเครื่องมือสื่อสารหลักในโลกออนไลน์ของประเทศจีน แต่ก็จำกัดแค่ในประเทศจีน เพนกวินกรุ๊ปไม่อาจเข้าสู่ภูมิภาคเอเชียได้แม้ก่อนหน้านี้หมาฮั่วเถิงจะบรรลุขั้น7แต่บริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง Google ก็ปล่อยแอปพลิเคชันสื่อสารออกมาเช่นเดียวกันมีผู้ฝึกยุทธขั้น8นั่งรักษาการในภูมิภาคเอเชีย ยามนี้หมาฮั่วเถิงไม่อาจพิสูจน์พละกำลังของตัวเองได้เมื่อไม่สามารถใช้เรื่องนี้แย่งชิงทรัพยากรกับ Google ก็อย่าได้คิดจะขยับขยายไปด้านนอกเลย เพราะไม่ได้อยู่ในประเทศคนที่คุณส่งไปขยับขยายอาจจะหายไปไร้ร่องรอยในชั่วข้ามคืน มีเพียงการพิสูจน์ความแข็งแกร่งของตัวเองให้โลกภายนอกและสหายร่วมวงการเป็นที่ประจักษ์เท่านั้นคุณถึงจะสามารถขยับขยายได้อย่างสบายใจ นี่จึงเป็นสาเหตุที่หมาฮั่วเถิงบรรลุขั้น8ก็เลือกท้าประลองกับแทมทันที การประลองครั้งนี้แพ้ชนะไม่สำคัญสิ่งที่สำคัญคือพิสูจน์ว่ายามนี้หมาฮั่วเถิงได้บรรลุถึงขั้น8มีคุณสมบัติจะแย่งชิงผลประโยชน์กับ Google ได้แล้ว นี่เป็นกฎเกณฑ์ของแวดวงธุรกิจแวดวงอื่นๆก็คงไม่แตกต่างจากนี้เท่าไหร่ ทรัพยากรน้อยหรือมากตัดสินจากความแข็งแกร่งที่สั่งสมของผู้ฝึกยุทธอีกฝ่าย ก่อนหน้านี้มีข่าวลือเล็ดลอดออกมาว่าผู้ว่าหนานเจียงใกล้จะทะลวงด่านสำเร็จแล้ว อย่างเจี้ยนพูดเรื่องนี้ด้วยความตื่นเต้น สาเหตุก็คงเป็นเช่นนี้ ผู้ว่าระดับปรมาจารย์ย่อมสามารถแย่งชิงทรัพยากรที่มากกว่าให้กับหนานเจียงได้ แวดวงการเมืองธุรกิจทหารก็เป็นเช่นนี้กระทั่งวงการบันเทิงและอาชีพอื่นย่อมไม่ต่าง พวกศิลปินที่มีชื่อเสียงนอกจากต้องมีฝีมือหน้าตาโดดเด่นยังจำเป็นต้องมีวรยุทธ์ที่ไม่ธรรมดา เพราะหากคุณไม่แข็งแกร่งคุณกอบโกยเงินไปเท่าใดก็ไม่อาจรักษาไว้ได้ เว้นเสียแต่ว่าจะมีพ่อแม่ที่แข็งแกร่งคอยหนุนหลัง ทายาทเศรษฐีในยามนี้แทบจะเรียกรวมกันว่าทายาทผู้ฝึกยุทธ เพราะคนที่มีเงินมีอำนาจล้วนเป็นผู้ฝึกยุทธกันทั้งนั้น คนธรรมดาทั่วไปส่วนหนึ่งก็ก้าวเดินไปไกลได้เช่นกัน แต่เบื้องหลังคนพวกนี้กลับมีผู้ฝึกยุทธที่แข็งแกร่งคอยหนุนหลังอยู่ ทั้งต้องพิสูจน์คุณค่าของตัวเองออกมา มีเงื่อนไขเข้มงวดยิ่งกว่าผู้ฝึกยุทธเสียอีก ถ้าไม่เป็นผู้ฝึกยุทธก็จะถูกจดให้เป็นพวกปลายแถวไม่มีตำแหน่งอำนาจในสังคม เมื่อเป็นแบบนี้แล้วใครๆก็อยากจะเป็นผู้ฝึกยุทธ แม้จะเป็นผู้ฝึกยุทธที่อ่อนแอไม่ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันยื่นสมัครงานในบริษัทเล็กๆอย่างน้อยที่สุดทุกปีก็มีรายรับเป็นล้านแล้ว ในความเป็นจริงคนที่สามารถเป็นผู้ฝึกยุทธที่แข็งแกร่งต่างก็เป็นหัวกะทิในสังคมทั้งนั้น เว้นเสียแต่คนพวกนี้จะยอมศิโรราบให้คนที่แข็งแกร่งกว่า การปล่อยกิจการให้รัฐจัดการนับว่าพบเห็นได้น้อย ส่วนมากมักจะก่อตั้งบริษัทขึ้นเอง เทียบกับคนทั่วไปแล้วพวกเขามีอำนาจกว่าอย่างเห็นได้ชัด ไม่เป็นผู้ฝึกยุทธต่อให้เงินทองมากเท่าไหร่ก็ตกไปอยู่ในมือคนอื่นอยู่ดี ฟางผิงลอบพึมพำกับตัวเองนี่นับเป็นเรื่องจริงที่เจ็บปวด จากที่ค้นหาข้อมูลเจอในอินเทอร์เน็ต นอกจากเรื่องที่เกี่ยวกับผู้ฝึกยุทธแล้ว เรื่องอื่นก็ไม่ต่างจากชาติก่อนมาก นั่นหมายความว่าหากฟางผิงอยากจะเริ่มต้นธุรกิจ เรื่องความคิดผลิตภัณฑ์นั้นไม่ใช่ปัญหา ประเด็นสำคัญอยู่ที่ฟางผิงไม่มีความสามารถปกป้องตัวเอง ถ้าอยากหาเงินเล็กๆน้อยๆคงพอได้แต่อยากจะทำกิจการใหญ่โตคงเป็นได้แค่ฝันลมๆแล้งๆ ขยับขยายบริษัทข้ามเขตเพียงเล็กน้อยย่อมเป็นไปได้ว่าจะถูกแย่งชิงทรัพยากร เนื่องจากระบบกฎหมายของประเทศจีนยังนับว่าไม่สมบูรณ์แบบ ทางการก็มีผู้ฝึกยุทธจำนวนมากนั่งรักษาการเช่นกัน อย่างเช่นตอนนี้ในยุคนี้ยังไม่มีแอปพลิเคชัน WeChat หากฟางผิงทำขึ้นมาก็มีผลลัพธ์เพียง2อย่างหนึ่งคือกลายเป็นของคนอื่น 2คือถูกใช้แพร่หลายในเมืองกลายเป็นของเล่นบันเทิงใจให้กับกลุ่มคนเล็กๆหากแพร่หลายออกจากนอกเมืองแม้ว่าจะมีกำไรมากเท่าไรนั่นก็ไม่ใช่ของเขาส่วนใครจะเป็นเจ้าของก็ต้องดูความสามารถของแต่ละฝ่าย คนทั่วไปใช้ชีวิตอยู่กับการตอกบัตรเข้างานสบายๆหากเก่งขึ้นมาหน่อยก็เปิดบริษัทเล็กๆอยู่ในเมืองอย่างคลอนแคลน แม้จะอยู่ในเมืองก็ไม่ใช่ว่าจะปลอดภัย การใช้ชีวิตสุ่มเสี่ยงและอกสั่นขวัญแขวนแบบนี้นับว่ามีข้อจำกัดกับคนทั่วไปมากกว่าชาติก่อนเสียอีก หากฟางผิงไม่อยากเป็นคนธรรมดาก็ต้องกลายเป็นผู้ฝึกยุทธ แม้ว่าเขาอยากจะกลายเป็นคนธรรมดา แต่อย่างน้อยก็ต้องเป็นคนธรรมดาที่ไม่ต้องกังวลเรื่องปากท้องหรือความปลอดภัย ดีที่โลกนี้ยังมีคนธรรมดาอาศัยอยู่มาก สังคมไม่ได้ละทิ้งหรือตัดขาดความหวังในการลืมตาอ้าปากพวกเขาเสียทีเดียว เกาเขานับว่าเป็นความหวังในการพลิกชะตาของคนทั่วไปจำนวนมาก ในปัจจุบันโรงเรียนที่มีชื่อเสียงจำนวนหนึ่งก็เปิดสอนวิชาวรยุทธ์ขึ้นมา เพื่อให้ศึกษาเรียนรู้เรื่องพวกนี้ได้ ไม่ถึงกับดับความหวังของคนธรรมดาทั่วไปไปซะหมด ทั้งยังมีโรงเรียนสอนวรยุทธ์โดยเฉพาะ จะเปิดรับนักเรียนยามที่สอบเกาเขาเช่นกัน แต่คำพูดโบราณกล่าวไว้ได้ดีคนจนเรียนหนังสือคนรวยเรียนวรยุทธ์ ผู้ฝึกยุทธมีพละกำลังที่แข็งแกร่ง ค่าใช้จ่ายย่อมต่างจากคนทั่วไปอยู่มากโข เลี้ยงลูกผู้ฝึกยุทธคนหนึ่งต้องเสียเงินทองนับไม่ถ้วน ในสถานการณ์เช่นนี้หากสอบเข้าสายวรยุทธ์ได้รับทรัพยากรการดูแลจากประเทศ ย่อมเป็นเรื่องที่มีเกียรติน่าภาคภูมิ ดังนั้นการสอบของนักเรียนสายวรยุทธ์จึงยากยิ่งกว่าการสอบเข้ามหาวิทยาลัยชื่อดังในชาติที่แล้ว ปี 2007 มีนักเรียนเข้าร่วมสอบเกาเขาจำนวนทั้งหมด 9 ล้านคน แต่มหาวิทยาลัยทั่วประเทศนั้นรับนักเรียนสายวรยุทธ์เข้าไม่ถึง 20,000 คนเท่านั้น นี่เป็นผลรวมจากจำนวนโรงเรียนทั้งหมด ชาติก่อนแม้ว่าพวกมหาวิทยาลัยชิงหวาเปยอต้าจะรับนักเรียนไม่กี่พันคนแต่มหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงอื่นๆก็รับจำนวนไม่น้อยเช่นกันรวมกับโรงเรียนมัธยมปลาย 985 แห่ง ทุกปีจึงมีการรับนักเรียนกว่า 100,000 คน แต่ในชาตินี้ทั่วประเทศมีการก่อตั้งมหาวิทยาลัยสายวรยุทธ์และโรงเรียนสายวรยุทธ์โดยเฉพาะเกินกว่า 100 แห่ง มหาวิทยาลัย 100 แห่งรับนักเรียน 20,000 คิดค่าเฉลี่ยออกมานับว่าเป็นจำนวนที่น้อยอย่างยิ่ง ไม่นานมานี้สัดส่วนการรับอยู่ที่ 1/500 ดูเหมือนไม่น้อยในความเป็นจริงนั่นเป็นเมืองหลวง เทียบกับสัดส่วนในเมืองเล็กๆต้องเพิ่มไปอีก10 เท่าตัว นี่ก็เป็นสาเหตุหลักที่ทำให้พวกเฉินฝานเกิดความท้อแท้ใจ นอกจากนี้การสอบเข้าสายวรยุทธ์ยังมีช่องทางอีกมากมาย ก่อนหน้านี้เฉินฝานพูดว่าค่าสมัคร 10,000 หยวน นี่เป็นเงื่อนไขต่ำสุดเท่านั้น ยามนี้ยังไม่พูดถึงเงื่อนไขอย่างอื่น แต่ค่าสมัครสอบสายวรยุทธ์ก็เพียงพอให้ฟางผิงปวดหัวแล้ว การสมัครสอบวรยุทธ์ที่จะเริ่มในสัปดาห์หน้า ยังมีข้อจำกัดเรื่องเวลาสมัครสอบมาเกี่ยวข้องด้วย ค่าสมัครสอบ10,000 หยวน ฟางผิงที่ฮึกเหิมเมื่อครู่ห่อเหี่ยวลงในทันใดแค่เริ่มคิดก็ทำให้ไฟในใจมอดดับไปกว่าครึ่ง ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเงื่อนไขมากมายก่ายกองที่รออยู่อีก ปวดหัวชะมัด ฟางผิงถอนหายใจจะมีใครได้เกิดใหม่แล้วน่าอนาถแบบเขาอีกไหม ฟางผิงกินข้าวเสร็จก็กลับมาที่โรงเรียน เหลือเงินติดตัวเพียง15 หยวนเท่านั้น คาบเรียนช่วงบ่ายยังไม่เริ่มนักเรียนในห้องส่วนหนึ่งเตรียมตัวสำหรับเกาเข่าอีกส่วนกำลังคุยเล่นกันหัวข้อสนทนาก็หนีไม่พ้นเรื่องการท้าประลองของปรมาจารย์ที่จางเฮาเอ่ยถึงเมื่อเช้า เฉินฝานเห็นฟางผิงกลับมาก็วางมือที่กำลังฝึกทำข้อสอบทันที เอ่ยถาม ไปเล่นเกมมา ฟางผิงกลอกตาตอบอย่างหมดคำพูด เวลาแบบนี้จะไปเล่นเกมนายเห็นฉันเป็นคนโง่หรือไง ไปค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับเกาเข่าต่างหาก ขณะที่พูดฟางผิงก็ถูมือเอ่ยด้วยยิ้มตาหยี เสี่ยวฝานฝานพอจะมีเงินบ้างหรือเปล่า เฉินฝานขมวดคิ้วเล็กน้อยเงียบไปพักใหญ่ค่อยเอ่ยว่า มีประมาณ10 หยวน แค่ไม่ล้อเล่นกันสิถ้ามีเงินก็ให้ฉันยืมสักหมื่นวันหลังรวยแล้วจะคืนนาย100 เท่าเลย ฮ่าฮ่าเฉินฝานหัวเราะแห้งๆดันแว่นกลับไปทำข้อสอบต่อฟางผิงขัดสนจนเป็นบ้าไปแล้ว ฟางผิงถอนหายใจใช้วิธีนี้ไม่ได้ซะแล้ว ทุกคนต่างก็เป็นนักเรียนต่อให้ทางบ้านจะพอมีพอกินอยู่บ้าง แต่ใครจะโง่ให้คนอื่นยืมเงินตั้งหมื่นหยวนกัน หรือฟางผิงจะต้องเอ่ยปากกับพ่อแม่ แต่ครอบครัวตัวเองก็ฐานะธรรมดาเงินหมื่นหยวนในยามนี้ไม่ใช่จำนวนน้อยๆ ดูจากความสามารถของเขาแล้วการสมัครสอบวรยุทธ์แทบจะไม่มีหวัง หากพูดออกไปพ่อแม่จะเห็นด้วยอย่างนั้นหรือ วันนี้เป็นวันเสาร์มีเพียงนักเรียนมัธยมปลายปี3ที่เข้าเรียน อาจารย์บอกว่าการสมัครมีในสัปดาห์หน้า แต่อีกไม่ถึง2 วันก็วันจันทร์แล้ว ถ้ามีเวลามากกว่านี้หน่อยเขาคงสามารถคิดวิธีหาเงินค่าสมัครสอบได้แล้ว แต่เวลาไม่ถึง2 วันแม้เขาจะมีความสามารถขนาดไหนก็หาเงินได้ไม่ถึงหมื่นอยู่ดี นี่นับว่าเป็นก้าวแรกในการสมัครสอบ ต่อจากนี้หากอยากสอบวรยุทธ์ยังจำเป็นต้องหาเงินต่อ ในชาตินี้ผู้แข็งแกร่งเท่านั้นถึงจะมีโอกาสใช้ทรัพยากร ประกอบอาชีพอย่างมั่นคงร่ำรวยได้ ไม่อย่างนั้นพวกผู้ฝึกยุทธคงไม่คิดเปิดกิจการ สร้างบริษัทให้ก้าวหน้าไปไกลอย่างนี้หรอก หรือถ้าไม่เปิดบริษัทส่วนใหญ่ก็จะทำงานกับภาครัฐ ผู้ฝึกยุทธในนิยายโทรทัศน์พวกนั้น เดินลอยชายไปมาชั่วพริบตาก็เลื่อนขั้นได้แล้ว หากเป็นเมื่อก่อนตอนเด็กฟางผิงคงไม่คิดอะไร แต่ตอนนี้ฟางผิงเชื่อเรื่องเหลวไหลนี้จนหมดเปลือกแล้ว ตอนกลางวันอ่านผ่านๆในอินเทอร์เน็ตก็มีข่าวซุบซิบบางอย่าง แม้ว่าจะเป็นผู้ฝึกยุทธขั้นหนึ่งที่ระดับต่ำที่สุด แต่ค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงดูอย่างต่ำที่สุดก็1 ล้าน แค่ขั้นหนึ่งในสายตาของฟางผิงคือผู้ฝึกยุทธที่อ่อนแอที่สุดไม่อยู่ในสายตาสุด แต่แค่นี้ก็สิ้นเปลืองเป็นล้านแล้ว ผู้ฝึกยุทธยิ่งก้าวหน้าก็ยิ่งต้องเสียค่าใช้จ่ายที่มากขึ้น เงินทองจำนวนมากมายถ้าไม่มีทรัพย์สินมรดกคอยจุนเจือก็เป็นไปไม่ได้ คนธรรมดาหากสอบวรยุทธ์ไม่ได้อาศัยระดับเงินเดือนของคนทั่วไป จะมีสักกี่คนที่พึ่งพากำลังตัวเองจนกลายเป็นผู้ฝึกยุทธได้ ทุกคนถึงได้กระตือรือร้นกับการสอบเข้ามหาวิทยาลัยที่สอนวรยุทธ์ ประเด็นสำคัญอยู่ที่สายวรยุทธ์ในมหาวิทยาลัย มีการจัดหาทรัพยากรส่วนใหญ่ให้นักเรียน นี่นับเป็นการดูแลจากภาคส่วนของรัฐ แม้ว่าจะขาดแคลนอยู่บ้างเมื่อสอบสายวรยุทธ์ได้แล้วประตูใหญ่ของธนาคารก็จะเปิดอ้าต้อนรับคุณอย่างใจกว้าง กู้ยืมเงินย่อมไม่ใช่เรื่องยาก หรืออีกทางเลือกก็เซ็นสัญญากับบริษัทใหญ่ๆล่วงหน้านักเรียนสายวรยุทธ์นั้นเนื้อหอม องค์กรต่างๆจึงยินดีที่จะช่วยเหลือเงินทองในการบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์ชั้นยอดเหล่านี้ แต่ก่อนที่เรื่องทั้งหมดจะเกิดขึ้นล้วนต้องสอบเข้าสายวรยุทธ์ให้ได้เป็นอันดับแรก อยากจะเป็นผู้ฝึกยุทธโดยไม่เสียเงิน นับว่าเป็นฝันลมๆแล้งๆ ฟางผิงถอนหายใจอีกครั้งวันนี้แทบไม่รู้ว่าถอนหายใจไปกี่ครั้งแล้ว ทำไมการเกิดใหม่ครั้งนี้จึงน่าหดหู่ขนาดนี้